สวัสดีอีกรอบนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับ อาจารย์แบงค์จากบ้านมหาเฮง888 นะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาลงแนวทางของหวยลาวพัฒนาหรือรวมลาวนะครับ ในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ วันนี้ตรงกับวันแม่เนาะขอให้คุณแม่และคุณลูกทุกๆท่านนะครับ มีความสุขนะครับ ไม่ว่ายังไงก็วันใดๆก็คือเป็นวันสำคัญเหมือนกันทุกวันนะครับ ก็คือรักแม่เหมือนกันทุกวันเนาะนะครับผมวันนี้เรา ปังแน่นอนครับ อย่างคราวที่แล้ววันพุธที่แล้วที่อาจารย์บอกว่าลาวมั่นใจว่ามาแน่ๆมันก็มานะครับ ให้ 5 เข้า 25 เต็มๆนะครับผมอ่ะ ลาววันนี้ ไม่ต้อง พูดเลยมากครับ วันนี้วันที่ 12 เนาะอาจารย์ขอมักเลยครับมัก2ก่อนเลยแล้วกันเนาะ ให้2ก่อนเลยคือไม่ต้องพูดเลยเยอะครับ เราจะวางแนวทางกันแบบไม่พูดเลยเยอะ แต่ให้ชัวร์ๆแม่นยำนะครับผมก่อนอื่นเลย ก่อนที่จะไปวางแนวทางครับ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่เป็น ยังไม่กดถูกใจยังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปของอาจารย์ในทุกๆวันที่อาจารย์ลงหวยลงแนวทางนะครับ แนวทางหวยไทยอาจารย์ก็ลงมาให้แล้วลองไปดู เลื่อนไปดูได้นะครับผม งวดนี้บอกเลยว่าปังแน่นอนนะครับ อ่ะเรามาที่ลาวกันก่อนดีกว่านะครับลาววันนี้อ่ะอาจารย์เมื่อกี้บอกไปว่าชอบวันนี้วันที่12เนาะขอให้2ก่อนเลยแล้วกันแล้วตามสูตรสถิติคำนวณแล้วมันมา2ด้วยนะครับ มันมา2ด้วยนะฮะ สักครู่นะจ๊ะ อ่ะ2อีกตัวหนึ่งชอบ3แล้วก็7 1 5 8เลขสวยหมดเลย นะครับเลขสวยหมดเลยวันนี้พระใหญ่นะครับผมว่าวันนี้ลาวมันต้องมีเบิ้ลแน่นอน งวดที่แล้วมันออก หาม ไหมนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หามหรือเปล่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งขอดูหน่อย ไม่หามไม่หามก่อนหน้านี้หาม งวดที่แล้ว57625 57625 57625อ่ะ ตัวเด่นเลย2ครับ21ครับ23ครับ25ครับ ไม่แน่นะครับหะลาวมาชอบออกเลขเดิมๆไม่แน่นะไม่แน่นะ กันครับ 31 35 37 38 71 7 5 7 8 5 8 กันเบิ้ล ติดเบิ้ลไว้นะครับ วันนี้วันพระใหญ่นะ ติดเบิ้ลไว้ก็ดีนะครับ5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับ 3 3 2 2วันนี้ชอบ2กับ3เราวันนี้อาจารย์ชอบ2กับ3ติดไว้นะครับ3ตัวอ่ะถอดเลย3 2 7 8 3 5 7 2 1 7 2 3ดีกว่า7 2 3เอ้ย ลืมไปมันให้ไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ7 2 5 3 5 1ใครชอบ ตัวที่อาจารย์เน้นนำไปแทงได้เลยตัวกันนะครับ ก็เอาไปแทงได้นะครับหรือติดเบิ้ล รูดเบิ้ลไปเลยดีกว่านะครับรูดเบิ้ลไปเลย อันนี้ถ้าชอบแค่นี้ก็เอาไปแทงได้นะครับ3ตัวที่ให้ไว้มี3 2 7 8 3 5 7 2 5 3 5 1หรือถ้าใคร ชอบเลขตารางชุดนี้มีแค่6เลข นำไปจับเลขวิน2ตัวหรือ3ตัวหรือจะใส่เลขเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะครับ มันเข้าทุกงวดอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่ามันจะเข้าในตัวนี้หรือจะเข้าในตารางนะครับ วันนี้บอกเลยว่าปังแน่นอน ปังแน่นอนนะครับผมใครที่เป็นสายลาวชอบ ไปประเทศเพื่อนบ้านก็วันนี้ขอให้ปังปัง3ตัวตรง2ตัวตรงนะครับในวันแม่และวันพระใหญ่ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภนะครับขอให้มีความสุขในวันแม่นะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ